คุณเอ้ย ในขณะที่ดีลหยุดโลกของเรากับอเล็กซานเดอร์ อิซัคมันยังคงคาราคาซัง ในขณะที่นิวคาสเซิลมันยังคงปากแข็ง ยืนกรานเสียงแข็งว่าไม่ขายเว้ย แต่ล่าสุดมันมีสัญญาณบางอย่าง สัญญาณที่น่าสงสัยที่มันโผล่ออกมาจากแคมป์ของไอ้สาลิกาดง ซึ่งอาจจะบ่งบอกว่า เบื้องหลังมันอาจจะมีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ มีแฟนบอลนิวคาสเซิลตาดี แอบไปเห็นแล้วก็ถ่ายรูปมาแฉในโซเชียลมีเดียว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคกำลังแยกซ้อมเดี่ยว ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีม ไอคนที่เอ็ดดี้ ฮาวพยายามจะบอกกับโลกว่า ไม่มีอะไร เขามีความสุขดี กลับถูกพบว่ากำลังซ้อมอยู่คนเดียวที่สนามซ้อมของสโมสร แล้วที่มันน่าสงสัยไปกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่เอ็ดดี้ ฮาวเพิ่งจะจงใจไม่ส่งอิซัคลงสนามในเกมอุ่นเครื่องที่โดนเซลติกถล่มเละ 4-0 โดยอ้างว่าเพื่อปกป้องเขาจากข่าวลือการย้ายทีม โอ้โห ฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่งไหมล่ะครับ ปกติแล้วถ้าไม่มีอะไรจริงๆ โค้ชก็ต้องส่งนักเตะที่ดีที่สุดลงสนามเพื่อเตรียมความพร้อมสิ การออกมาพูดแบบนี้ แล้วตามด้วยภาพที่นักเตะต้องแยกซ้อมเดี่ยว มันยิ่งทำให้แฟนบอลคิดไปไกลว่า เฮ้ย หรือว่ามันมีอะไรในกอไผ่วะ แล้วอย่าลืมเรื่องสัญญาของอิซัคที่กำลังเป็นปัญหาด้วยนะครับ มีรายงานว่าไอ้หนุ่มสวีดิชคนนี้ มันกำลังเรียกร้องขออัพค่าเหนื่อยแบบบ้าเลือด อยากจะได้สูงถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่จะทำลายโครงสร้างค่าจ้างของนิวคาสเซิลจนพังพินาศ ตอนนี้สถานการณ์มันก็เลยเต็มไปด้วยความน่าสงสัย เอ็ดดี้ ฮาวปากก็บอกว่ามั่นใจว่าเขาจะอยู่ แต่การกระทำกลับตรงกันข้าม อิซัคก็มีปัญหาเรื่องสัญญา แล้วตอนนี้ก็ยังมาแยกซ้อมเดี่ยวอีก นี่มันคือระเบิดเวลาชัดๆ ที่รอวันปะทุ ในขณะที่ทีมนิวคาสเซิลกำลังจะบินไปทัวร์เอเชีย เพื่อเจอกับอาร์เซนอลและสเปอร์ส ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่คนคนเดียวว่าสุดท้ายแล้วอเล็กซานเดอร์ อิซัคจะร่วมเดินทางไปกับทีมหรือไม่ ถ้าเขาไม่มีชื่อ หรือถ้าเขาถูกแยกออกจากทีมระหว่างทัวร์ บอกได้คำเดียวเลยว่า มันจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า เบื้องหลังการเจรจากับลิเวอร์พูลมันอาจจะคืบหน้าไปไกลกว่าที่เราคิด นี่คือเกมจิตวิทยา คือสงครามข่าวสารที่เราต้องตามดูกันแบบห้ามกระพริบตา แล้วเพื่อนๆพี่น้องชาวหงส์ล่ะครับ คิดเห็นกันยังไงกับสัญญาณที่น่าสงสัยนี้ คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องปกติ หรือมันคือสัญญาณว่าดีลใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว คอมเมนต์เข้ามาด่า เอ้ย เข้ามาวิเคราะห์กันให้ยับเลยครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์ข่าวที่ถึงเครื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กระทืบปุ่มติดตามช่องหงส์นิวส์ของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ